โอเค พาชมบรรยากาศหมู่บ้านชนบทของเยอรมนีนะคะ ที่ Waidhaus อุณหภูมิตอนนี้ก็-8 องศานะคะ จะมีน้ำแข็งจับอยู่รอบๆก็ แต่ตัวแม่น้ำจะยังไม่ได้แข็งทั้งหมดนะคะ ความดีงามของที่นี่ก็คือเราสามารถเดินเล่นได้ทั้งหมดเลยนะคะ จะมีป่าให้เราออกกำลังกายจะวิ่งหรือว่าจะเดินเล่นก็ได้นะคะ ด้านในป่า ไว้เดี๋ยวจะพาไปเดินดูค่ะ พาชมบรรยากาศ-8 องศา เดี๋ยวเราจะเข้าไปเดินเล่นในป่า ในป่าจะอุ่นหน่อยนะคะ โอ้ย แอ่งน้ำก็จะเป็นน้ำแข็งไปซะหมดแล้วนะคะ โอ้ very hard อะ <laughs> ไม่ได้ ไม่แตก อุตส่าห์เหยียบเล่นมาตลอดทาง อันนี้ไม่แตก คุณเขาเล่นน้ำแข็งนะคะ อ่ะ <laughs> ที่หมู่บ้านนี้จะเป็นหมู่บ้านเล็กๆในเยอรมนีนะคะ แต่สำหรับเราเราว่ามันไม่เล็กเลย ใหญ่มาก แล้วก็มีป่าให้เราเดินเล่นหลายๆจุดด้วยกันนะคะ เดินเล่นเพลินๆได้เลย ประชากรของหมู่บ้านนี้ก็น่าจะประมาณ 2,000 กว่า คนนะคะ จากที่ถามมา ดีมากเห็นไหม สงบร่มรื่นแล้วก็ เป็นหมู่บ้านที่สามารถฮีลใจเราได้ดีเลย สำหรับการพักผ่อนแล้วก็ ไม่ต้องมีคนสัญจรนะคะ อยู่ห่างจากตัวเมืองมิวนิกประมาณ 200 กิโลเมตร คุณเขาไปนู่นแล้ว <laughs> ตอนนี้เราเดินออกมาจากป่าแล้วนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูถนนบ้านเขากันนะคะ รถพ่วงเยอะมาก แล้วก็มีการชะลอด้านหน้า ไม่รู้อาจจะมีด่านหรือเปล่า ไม่น่าจะเป็นรถติด ตรวจเฉพาะรถ พ่วงรถ10 ล้ออย่างนี้เหรอ และการทำใบขับขี่ที่นี่จะแพงมากเลยนะคะ อุ้ยดูนี่ อะไรเนี่ย3 คัน ซ้อนกันไปไม่ได้ บีบแตรแล้วนะ บีบแตรแล้วหนึ่ง แล้วคันกลางคืออะไรก่อน <laughs> ไม่รู้ไม่รู้ อันนี้จะเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ ในหมู่บ้านจะมีอยู่ที่เดียวเลย แล้วก็ชอบที่นี่มาก เพราะว่าไปเดินหาของกิน อร่อยดีด้านในจะมีคาเฟ่ ด้วยนะคะ เราก็จะปิดทุกวันอาทิตย์ทุกร้านนะคะ ทุกร้านที่เยอรมนีจะปิดทุกวันอาทิตย์เลย เดี๋ยวเราจะเดินเล่น เราจะเดินไปที่โบสถ์ ด้านนู้นนะคะ เป็นโบสถ์เล็ก ที่นี่จะมีโบสถ์อีกที่หนึ่งจะเป็นขนาดใหญ่แต่เดี๋ยวจะอยู่อีกจุดหนึ่งเดี๋ยวเราค่อยเดินไป เดี๋ยวเราจะไปแวะที่โบสถ์ก่อน อันนี้นะคะจะเป็น police station นะคะ สถานีตำรวจ ติดโซลาร์เซลล์เยอะแยะเลย โบสถ์ใหญ่จะอยู่ทางด้านนู้นนะคะ ไว้เดี๋ยวจะพาไปชมด้านใน ในภายหลัง นี่ค่ะ ตรงนั้นจะเป็นโบสถ์ จะพาน้องหมาออกไปวิ่งเล่นสักหน่อยนะคะ ปิ๊ปี้ปิ๊ปี้ปิ๊ปี้ น้องหมาปิ๊ปี้ นี่บรรยากาศ อันนี้ เราก็เดินเล่นได้ แผนที่ White House เนี่ยค่ะ อันนี้จะเป็นรอบๆหมู่บ้าน ก็จะเป็นบ้านของผู้คนทางด้านนู้นก็มี น้องหมาเราก็จะค่อนข้างเสียงดังเมื่อเจอผู้คนนะคะ ถ้ามีใครเดินผ่านไปผ่านมา นี่ค่ะ อาคารด้านนี้นะคะ จะเป็นสีชมพูชมพูหรือโอรสนิดๆ เป็นโรงเรียนค่ะ โรงเรียนระดับชั้นเหมือนกับ ประถมบ้านเรานะคะ ก็จะเป็นอาคารไม่ได้ใหญ่มาก ไอเซ็กไอเซ็กอี มีที่ให้น้องหมาวิ่งเล่นเยอะแยะเลย Come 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 ไอเซก good boy เฮ้ ไปเลย <laughs> ไปอีกไปไปไป <laughs> ไม่มีหมดแรงเลยนะคะ น้องหมา happy ค่ะ เล่นตัวเดียวก็ได้ <laughs> อ่ะปุ๊ฟปุ๊ฟออปิ๊ปปี้ฮะ เอาแล้วเอาแล้วไอ้ปูฟาปิ๊ปปี้ <laughs> เสียงดีไหมไป มีความสุขค่ะน้องหมา ได้ออกมาวิ่งเล่นข้างนอก แต่เห็นคนไม่ได้นะคะ เห็นคนจะเห่าตลอดเลย